วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋า Gravity Move Camera Backpack อ่าใบนี้นะฮะ เป็น backpack ราคาประหยัดนะสำหรับคนที่แบบอยากหา backpack ที่ราคาคุ้มค่าสามารถใช้ได้ทุกโอกาสหน้าตาเป็นแบบนี้ มี สาม สีนะตอนนี้ให้เลือกสามารถเข้าไปดูในเว็บได้ ลองดูว่าช่วงนี้มีสีไหนบ้างก็ search ได้เลย Gravity Move Backpack อันนี้มันจะเป็นกระเป๋ากล้องทรงกล่องๆแบบนี้ อันนี้ผมลองใส่ให้ดู อันนี้ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะเนี่ยมันก็จะใช้ได้ ซึ่งหน้าตาของมันสามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ไม่ได้แบบว่าดูผู้ชายหรือผู้หญิงมากเกินไป เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยสามารถซื้อได้หมด เวลาสะพายแล้วสิ่งที่รู้สึกเลยก็คือว่าตัว pad เนี่ยค่อนข้างหนานุ่ม สามารถรองรับน้ำหนักได้ดี เวลาเราใส่ของเยอะๆเนี่ยตัว pad เนี่ยช่วยได้เยอะ แล้วก็มีคลิปล็อกที่หน้าอก ถ้าเกิดเราใส่ของหนักเนี่ยเราอยากให้มันกระชับช่วยลดน้ำหนักได้เนี่ยเราก็ใช้วิธีล็อกแบบนี้ได้ ซึ่งคลิปล็อกเนี่ยมันถูกดีไซน์ไว้ค่อนข้างพิเศษหน่อยนะคือว่าเนี่ยมันสามารถถอดออกได้งัดออกมาได้เลย อันนี้เราไม่ได้โชว์ให้ดูนะ แต่เราบอกเฉยๆว่าอันนี้มันถอดออกได้ทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ตัวล็อกตัวนี้เพื่อไม่ให้มาเกะกะเราสามารถเอาออกได้เลยโอเค แล้วก็คลิปล็อกตรงเมื่อกี้เนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นลงได้นะตามระยะหน้าอกของเรา ตรงสายที่เราเหลือออกมาเราสามารถมัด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 แล้วเนี่ยเขาจะมีสายรัดไว้ที่มันอยู่ติดกับปลายเลย เพื่อให้เราสามารถแบบรัดมันได้ง่ายๆเราก็รัดมันเข้าไปเลยเนี่ยมันก็จะอยู่ตามตำแหน่งที่เราต้องการไม่ต้องมาคอยเลื่อนตัวสายรัดไปตามตำแหน่งต่างๆนะมันก็จะอยู่ติดกับตัวนี้เลย เราก็สามารถหมุนๆขึ้นมาถึงตำแหน่งที่เราต้องการที่ตัว adjuster มันอยู่ แล้วเราก็ล็อกตรงนี้ได้เลย ให้ดูด้านหลังกระเป๋า ด้านหลังกระเป๋านี่ตรงนี้มีสายเอาไว้สำหรับใส่พวกกระเป๋าเดินทางแล้วก็เอาอันนี้เสียบเข้าไปได้เลย จะได้แบบไม่ต้องสะพายเป้ไปด้วย แล้วก็ด้านหลังมีช่องที่เป็น hidden pocket คือตรงนี้เป็นช่องซิปอ่าอาจจะใส่มือถือใส่พาสปอร์ตใส่พวกเงินที่แบบว่าแบ่งไว้สามารถใส่ได้ก็คือจะเป็นช่องที่ลึกเข้ามาถึงนี่เลย อ่าอันนี้เวลาเราสะพายแล้วก็จะอยู่แนบหลังเรา เพราะฉะนั้นคนที่จะมาแอบเปิดก็จะค่อนข้างยากหน่อย อันนี้ผมใส่มือถือเข้าไป อันนี้คือด้านหลังส่วนด้านข้างทั้งสองฝั่งจะมีช่องใส่ของอยู่เป็นลักษณะนี้สามารถใส่ของได้เลยนะหรือว่าอยากให้มันขยายออกก็สามารถเปิดแบบนี้ได้ปุ๊บมันก็จะขยายออกมาใส่ขวดน้ำแบบนี้ก็ได้อันนี้คือลักษณะเดียวกันถ้าเปิดออกแล้วถ้าเอาออกเนี่ยแล้วปิดก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันมันก็จะดูแบบเรียบไปกับกระเป๋าคือแบบว่าไม่ได้มีอะไรป่องๆพองๆออกมาเวลาเราจะใช้เราค่อยรูดเปิดออกแล้วเราค่อยใส่ ถ้าเป็นแบบพวกขวดน้ำอะไรเนี่ยก็จะเล็กกว่านี้เนาะส่วนด้านล่างกระเป๋าจะมีสาย strap เอาไว้ติดพวกขากล้องหรืออ่ะบางคนจะแบบเป็นเสื่อโยคะอะไรเงี้ยจะแบบว่าเอาไว้มัดอะไรก็ได้ถ้าเป็นโดยฟังก์ชันที่มันถูกออกแบบมาคือว่าสามารถใส่ขาตั้งกล้องได้นะฮะอันนี้ก็ง่ายๆมันก็คือใส่ขาตั้งกล้องเข้าไปแล้วก็ล็อกคลิปเข้าไป แล้วก็ตรงด้านล่างเนี่ยมันจะมีฐานเป็นยางๆนิดนึงเวลาระวังที่สกปรกหรือที่เปียกเนี่ยกระเป๋าจะได้ไม่เลอะถัดไปด้านหน้าด้านหน้าจะมีช่องขนาดใหญ่สามารถใส่ของได้เยอะเลยอันนี้จะแบบว่าใส่พ็อกเก็ตบุ๊กพ็อกเก็ตบุ๊กอะไรเงี้ยได้ใส่พวกรีโมทกล้องอะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้จริงๆตรงเนี้ยจะช่องแบบใหญ่มากประมาณนี้ ด้านนอกอันนึงเนี่ยเนื่องจากตัวนี้มันมีความเป็น smart backpack นิดนึงตรงส่วนด้านข้างกระเป๋าด้านนี้มันจะมีช่องเอาไว้เสียบตัว ยู เอส บี แล้วก็เราก็เสียบ power bank เนี่ยไว้ข้างในได้เวลาเราแบบว่าเดินทางใช้มือถือแล้วแบตหมดอะไรเงี้ยเราก็สามารถเสียบชาร์จกับข้างนอกได้เลยแล้วเราก็เสียบมือถือไว้ข้างๆก็ได้เนี่ยเราก็เอาสายชาร์จเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้แล้วอันนี้ก็เสียบเข้ากับมือถือของเราแล้วเราก็เสียบมือถือของเราไว้ข้างๆก็ได้คราวนี้เราก็สามารถชาร์จไปโดยไม่ต้องคอยหิ้วมือถือไปคอยถือ power bank ไปด้วยได้ส่วน power bank เราก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเพราะว่าข้างในกระเป๋ามันจะมีสายเข้าไปให้อันนี้ก็คือฟีเจอร์รอบนอกกระเป๋าทั้งหมดอ่าทีนี้โดยฟีเจอร์ของมันเนี่ยมันก็คือกระเป๋ากล้องใช่ไหมทีนี้ตัวนี้มันก็จะมีวิธีการเปิดเข้าสู่ช่องเก็บกล้องที่เรียกว่าสามารถใช้งานได้ค่อนข้างเร็วอ่ะสมมุติว่าเราสะพายไว้แบบนี้ เวลาเราจะใช้งานเนี่ยกระเป๋ากล้องหลายๆใบจะต้องวางกับพื้นเปิดข้างหลังหรือเปิดข้างหน้าอะไรเงี้ยแต่ใบนี้มันสามารถ flip กลับมาอย่างนี้แล้วเราก็เปิดแบบนี้ได้ซึ่งสามารถทำได้ทั้งสองฝั่งนะสมมติจะอยู่ด้านนี้ก็ได้ปึ๊บ ก็ลักษณะเดียวกันเราก็รูดแบบนี้สามารถเปิดใช้งานกล้องด้านนี้ได้แต่ว่าแนะนำเลือกด้านใดด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งไม่ต้องใช้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะงงแล้วเดี๋ยวกล้องอาจจะหล่นได้ถ้าเกิดแบบมีทั้งสองฝั่งเราก็เอาที่เราถนัดด้านเดียวพอสำหรับผมเนี่ยผมจะถนัดใช้ด้านนี้ผมก็จะมาด้านนี้แล้วก็เปิดซึ่งการเปิดออกของเขาเนี่ยตรงเนี้ยด้านบนมันจะเป็นเวลโครก็คือเป็นตัวตีนตุ๊กแกที่มันจะแควกๆแบบนี้ส่วนซิปเนี่ยมันจะเป็นสองฝั่งแบบนี้พอเป็นแบบนี้ปกติบางทีมันต้องดึงลูดวนอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างลำบากเขาก็เลยเหมือนดีไซน์ให้มันมีสายที่ดึงลวดเดียวเนี่ยไปทั้งคู่เลยแบบนี้แล้วก็เปิดออกเนี่ยเราก็สามารถหยิบออกมาใช้งานได้ทันทีอันนี้ก็ปิดไปโอเค นี่ก็คือส่วนของช่องเก็บกล้องข้างในเนี้ยมันจะมีกล่อง ลักษณะนี้อยู่เข้ามาเป็นกล่องเลยทีนี้ก็อยู่ที่เราแล้วว่าเราอยากเอาไปปรับยังไงอย่างถ้าเกิดเราเปิดกล้องใช้ด้านนี้เราก็ไม่ต้องติดด้านนี้อ่าอันนี้เก็บไว้ข้างในก็ได้หรือจะเก็บไว้ที่บ้านก็ได้แล้วก็สามารถใส่กล้องจัดตัว partition ตามที่เราต้องการได้ก็จะเป็นกล่องลักษณะนี้มาให้หรือถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ใช้กล้องเราก็ถอดตัวนี้เก็บไว้ที่บ้านก็ได้แล้วก็เอากระเป๋าไปใช้สามารถเป็นกระเป๋าเป้ธรรมดาเลยไปเรียนไปทำงานไปช้อปปิ้งได้หมดหรือจะไปเที่ยวก็ได้ทีนี้ในช่องเปิดด้านในนี่เขาจะมีดีไซน์มีช่องเก็บให้ตรงนี้จะเป็นแบบตีนตุ๊กแกนะเป็นเวลโครสามารถเปิดเนี่ยมีสองช่องตรงนี้มีสองช่อง สามารถเก็บ accessory ของกล้องได้พวกตัว mem ตัวแบตอะไรเงี้ยสามารถเก็บในนี้ได้ซึ่งสองฝั่งด้านนี้กับอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะดีไซน์ไม่เหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะมีช่องเก็บเหมือนกันแต่เขาจะดีไซน์เป็นช่องเดี่ยวให้มันใหญ่หน่อยเผื่อใส่แบบ power bank power bank เนี่ยใส่เข้าไปในช่องนี้ได้เลยเนี่ยแล้วก็มีแบบฝาปิดช่องคนละแบบกันสำหรับใช้ในหลายๆรูปแบบโอเคอันนี้คือส่วนที่เป็นช่องเก็บกล้องเดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างใน ด้านบนของกระเป๋าเนี่ยอันนี้จะเป็นช่อง main อีกอันนึงซึ่งเป็นช่อง main สำหรับส่วนที่ไม่ได้เอาไว้เก็บกล้องอะเนาะส่วนนี้เนี่ยเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถเก็บของอยู่เนี่ยครึ่งบนของกระเป๋าเนี่ยสามารถเก็บของได้หรือว่าถ้าวันไหนเราไม่ได้ใช้กล้องอย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึงเนี่ยเราสามารถเปิดด้านบนเนี่ยมันจะมีแผ่นด้านบนเราสามารถดึงไอ้ตัวนี้ออกให้มันทะลุลงมาถึงด้านล่างได้เลยแต่อันนี้เราแบ่งไว้อยู่อันนี้ด้านบนเนี่ยใส่ของได้เยอะเลยก็จะแบบว่าเนี่ยใส่เสื้อกันหนาวอะไรเงี้ยใส่ร่มใส่อะไรเงี้ยเข้าไปได้ข้างบนมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะมี partition ที่แบ่งด้านล่างกับด้านบนอยู่ซึ่งตรงนี้เราสามารถดันลงไปได้เลยมันเป็นแค่เวลโครติดอยู่พอดันลงไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นกระเป๋าที่มีช่องใหญ่ๆเต็มพื้นที่กระเป๋าเลยแล้วก็นี่เขาจะมีถุงกันฝนให้เนื่องจากตัวนี้มันไม่ได้เป็นผ้ากันน้ำนะละอองละอองน้ำเนี่ยมันพอได้เพราะว่ามันมีผ้าหลายชั้นแต่ว่าถ้าเกิดเจอฝนเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้ที่เป็นถุงกันฝนเนี่ยคลุมทั้งใบได้เลยอันนี้ผมไม่ได้โชว์ให้ดูนะก็คือถุงกันฝนก็ง่ายๆอยู่แล้วส่วนด้านหลังด้านในตรงนี้มันจะมีช่องเก็บเป็นโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตก็ได้ตัวนี้ใส่ได้ถึงสิบห้านิ้วเลยนะอ่าอันนี้ถ้าเป็นแบบพวก ultrabook เนี่ยก็สามารถใส่ได้ถึงไซส์แบบ สิบห้าจุดหก เลยนะ ก็จะมีช่องเป็นแบบบุนวมนิ่มๆอยู่ส่วนตรงเนี้ยที่อยู่ด้านหน้าของช่องที่เอาไว้เก็บโน้ตบุ๊กเนี่ยมันก็จะมีช่องตะข่ายขนาดใหญ่อาจจะเอาไว้ใส่พวกอะแดปเตอร์หรืออาจจะเอาไว้ใส่ accessory พวกดินสงดินสออะไรเงี้ยของเราก็ได้พวกเครื่องเขียนทั้งหลายส่วนด้านหน้าก็จะมีช่องให้ใส่ของอีกสองช่องแบบนี้ใส่ power bank ได้ใส่อุปกรณ์ตรงนี้ได้หมดก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้เดี๋ยวผมลองเปิดทะลุให้ดูวิธีเปิดให้มันทะลุลงไปง่ายๆก็แค่ดันลงไปเลยเนี่ยมันจะมีไอ้แผ่นกั้นนี่อยู่ใช่ไหมเราก็ดันลงไปเลย เนี่ยมันก็จะกลายเป็นกระเป๋าที่แบบทะลุลงไปถึงข้างล่างเลย เวลาเรามีของที่วางไว้ด้านล่างอ่ะเราสามารถเปิดจากด้านนี้เข้ามาเอาได้เพราะว่าถ้ากระเป๋าเป้ทั่วๆไปเนี่ยเวลาเรายัดอะไรที่แบบว่าอยู่ด้านล่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างหยิบลำบากแต่ถ้าเป็นลักษณะกระเป๋าแบบนี้เราสามารถเปิดดูได้เลยเอา layer ที่อยู่ด้านล่างออกมาก็ได้ได้ทั้งสองฝั่งเลยหรือจะด้านนี้คือมันจะหาของสะดวกเพราะว่าจริงๆแล้วพอเป็นเป็นกระเป๋าแบบนี้เรียกว่ามันจะสามารถ access ได้ค่อนข้างเยอะเนี่ยเป็นลักษณะนี้อ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ที่เมื่อกี้เราบอกว่ามันมีที่เสียบ ยู เอส บี เพื่อต่อเข้า power bank ด้านในอ่ามันก็คือตรงนี้มันจะมีซิปอยู่เราสามารถเปิดซิปตรงนี้แล้วเอาสายออกมาเสียบเข้ากับตัว power bank ของเราได้เพราะนั้นเวลาเราจะชาร์จมือถือเราก็เสียบเข้ากับตรงนี้ได้เลยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สามารถเอาไปใช้งานได้ง่ายๆเนี่ยแล้วข้อดีของกระเป๋าที่มันตรงเป็นกล่องแบบนี้ก็คือไม่ว่ากระเป๋ามันจะแบบว่าของเต็มๆแบบตอนแรกที่เมื่อกี้เราเปิดมาเนี่ยนะแบบตอนต้นคลิปเนี่ยกับตอนนี้เห็นไหมตอนนี้เราเอาของไปเกือบหมดละทรงมันก็ยังดูดีอยู่มันจะแบบไม่ย้วยๆแฟบๆอ่ะเพราะว่าโดยตัวของมันอ่ะมันเป็นทรงเองอยู่แล้วเนี่ย อ่าเป็นทรงนี้ไม่ว่ามันจะของเยอะของน้อยมันก็จะแบบว่าไม่ต่างกันมากอีกอย่างหนึ่งที่กระเป๋าที่มันเป็นทรงกล่องแบบนี้มันดีก็คือว่าเวลามันวางเนี่ยถ้าแบบว่า balance ของกระเป๋ามันไม่ได้เทไปด้านหน้าด้านหลังมากไปมันสามารถวางตั้งๆอย่างนี้ได้แต่ยกเว้นว่าถ้าใส่โน้ตบุ๊กใส่อะไรเอียงไปเอียงมามันก็อาจจะมีล้มบ้างแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยมันจะสามารถวางตั้งกับพื้นได้ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีนะซึ่งหลายๆคนเนี่ยเวลาพกกระเป๋าเป้เวลาจะไปวางอะไรส่วนมากจะต้องไปวางนอนบ้างไปวางพิงกับอะไรก็ตามแต่แต่อย่างเงี้ยบางทีเราไม่มีที่วางที่พิงเนี่ยเราก็สามารถวางตั้งกับพื้นได้เลยโอเคทั้งหมดนี้มันอยู่ในกระเป๋า Gravity Move Camera Backpack ซึ่งจุดที่ดีมากของมันก็คือว่าราคาเนี่ยมันสุดคุ้มเลยพันกว่าบาทได้ฟีเจอร์ทั้งหมดนี้ไปเหมาะกับการที่คุณจะเอาไปใช้เป็นกระเป๋าในชีวิตประจำวันเป็นกระเป๋าใบที่สองหรือว่าบางคนแบบเอ้ยอยากลองกระเป๋าเป้บ้างแบบอาจจะเคยใช้กระเป๋ากล้องอย่างอื่นเป็น Messenger เป็นอะไรแล้วอยากจะแบบมีกระเป๋ากล้องสักใบหนึ่งไว้ใช้ในบางโอกาสตัวนี้ตอบโจทย์คุณแน่ๆแล้วก็มีให้เลือกหลายสีด้วยลองไปดูในเว็บเราได้ถ้าคุณชอบตัวนี้เนี่ยเข้าไปที่เว็บ i love to go dot com slash shop เนาะแล้วก็เข้าไปเลือกหาได้ในส่วนของกระเป๋ากล้องที่เป็นกระเป๋า backpack หรือว่าจะ search เลย Gravity แล้วก็วรรค Move แล้วก็ backpack ก็สามารถค้นหาเจอได้หรือจะติดต่อมาที่ทาง ไลน์ at i love to go ของเราก็ได้หรือทาง Facebook Messenger ก็ได้อ่ะถ้าคุณชื่นชอบรีบเข้าไปช็อปกันแล้วเดี๋ยวถ้ามีตัวไหนอัปเดตเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับผม